สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมันเนาะค่ะวันนี้ออกจากโรงแรมไปหรือว่าออกจากรีสอร์ทไปเราจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือเนาะค่ะพี่น้องคะพูนมองที่จะไปพูนละค่ะคือยอดเขาตรงนั้นค่ะเป็นตำหนักของเสด็จเตี่ยเนาะค่ะ
วันนี้พี่น้องคะเราก็ออกจากโรงแรมมาเลี้ยวซ้ายจะมาตรงที่หมู่บ้านวิไลผ้าไปพูนเนาะค่ะ อ่าว พูนนะคะ อ่าวบ่อทองหลางเนาะ <laughs> นึกชื่อบ่ออกอ่าวบ่อทองหลางหมู่บ้านวิไลผ้าไปพูนนะมุมพูนเนาะค่ะมันจะโค้ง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 ยาวๆอ่าวบ่อทองหลางเนาะแล้วก็ ผ่านไปเป็นหาดเป็นหยังมื้อนี้วิไลพามาที่นี่พี่น้องคะ พระตำหนักพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนาะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะนั่นทางเทิงก็จะเป็นพระองค์ใหญ่เนาะนั่นแหละค่ะเดี๋ยววิไลจะพาไปเดินชมเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า <laughs> ก่อนที่ขึ้นมากอะอารมณ์นิดๆพี่น้องคนคือว่าวิไลเป็นคนแบบว่า เฮาเข้าไว้กลางคนแล้วเนาะเข้าไว้กลางคนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นแบบว่าพ่อใหญ่เฮ็ดให้ฉุนนิดๆหน่อยๆคือว่าเพิ่นไปหาร้านอาหารที่ คนที่พักอยู่รีสอร์ทเราเว้าให้ฟังว่ามีร้านบาเยิร์นร้านอาหารฝรั่งของเยอรมันเนาะนั่งคุยกัน2 ชั่วโมงกว่าพี่น้องคะวิไลก็งุดหงิดจะก็คุยอีหยังกันก็ดอกกระเดียเขาพักอยู่หันแค่มาทักทายมาย่ามมากินคอยว่ามาเบิ่งก็แค่มาเบิ่งเอาย่ามมากินจังคอยคุยอันนี้มาเบิ่งแล้วนั่งคุยอยู่หันล่ะที่แรกบอกวิไลว่าแค่ไปดูมันอยู่เมืองใดแค่ไปเบิ่งมันอยู่เมืองใดบ่ซั่น พอไปแล้วไปนั่งคุยกับเขาอยู่หัน นั่นแหละค่ะพี่น้องนี่เขาเรียกว่า พระตำหนักพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนาะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็ถามว่าเป็นไผที่เจ้าเห็นอยู่ระยองกับอันนี้อันเดียวกันละว่าซั่นดอก
จักว่าสิตอบเราไปจังใดจักว่าสิเว้าให้เราฟังไปจังใดเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็อาศัยพี่ Google ล่ะค่ะอาศัยพี่ Google เปิดให้พ่อใหญ่เบิ่งว่าอันนี้เป็นจังซี่อันนี้เป็นจังซี่ผู้นี้เป็นจังใดผู้นั้นเป็นจังใดเพิ่นชื่อเป็นจังใด ชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าประวัติเพิ่นมาเป็นจั่งใดวิไลก็เอาอาศัยเอา Google ล่ะค่ะพี่น้องคะอาศัยพี่ Google เด้อค่ะเด้ออาศัยพี่ Google อธิบายให้พ่อใหญ่ฟังค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยวิไลก็ขอพรนิดๆหน่อยๆเสี่ยงเซียมซีพอเป็นพิธีรีตองค่ะ ได้เบอร์ที่ 20 ค่ะ พอเห็นเบอร์รู้เบอร์แล้วก็ไปยืนอ่านเรียบร้อย พอรู้แล้วเราก็เอากระดาษวางไว้เหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบพระองค์ใหญ่ที่ด้านบนค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
สู้กันเด็ก
We lay awake in bed.
Oh my god.
Glass so loud as the hours.
สารคามของแท้มาเที่ยวจ้า
มาเที่ยวเลยค่ะ ค่ะ
มาพาเด็กหน่อยมาทัศนศึกษา
โอ้
พี่นั่นไหมคือบ่ได้มานำเด็กหน่อย
บ่อันมานำเด็กหน่อยนี่ล่ะค่ะ นี่เด็กหน่อยหนู
พี่ มาจะใส่นี่
มาจากอันบันดอนสำราญเนี่ยค่ะ
โอ้
มา
โอ้
จูนี่ก็เลยได้มาเป็นคน ม็อบสาร ยูฮู ตามเบอร์ละ เออคือนะคือนะ
ทำจนแหล่แล้วหาความขาวบ่พอแล้ว
เห็นนะ
ยางตายออก Is a next away from มหาสารคาม หอนหอนหอนไว้ท้องขึ้นแล้ว
Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young
เพิ่นถ่ายเก็บไว้เบิ่ง สวัสดีเดินมาฮอดพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเด้อ พอเด็กน้อยนักเรียน เด็กน้อยนักเรียนมาทัศนศึกษา มาหาประสบการณ์หาความรู้กับวัฒนธรรมแล้วก็กับสถานที่เนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยก็ถามเป็นยูทูบเบอร์ว่าซั่นว่า <laughs> ยางตายออกพี่น้องค่ะ โรคใบทอนถามหา เอาละค่ะ เข้าไปชมข้างในเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างใน เข้าไปสักการะข้างในเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเป็นจังใด ฮ้อนฮ้อน
มาละค่ะ มาถึงข้างบนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลกับพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาข้างบน ที่นี่ก็คือเนาะค่ะเนาะ เป็นพระตำหนัก ที่นี่เป็นพระตำหนักพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าเสด็จเตี่ย หรือว่าคนทั่วๆไปเอิ้นว่าเสด็จเตี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ประวัติการเป็นมาจังใดวิไลก็บ่ทราบด้วยคำแน่นอนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิไลขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมเด้อค่ะ หากการที่วิไลพูดออกไปหรือว่าผิดพลาดอะไรไปวิไลก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมหลายๆเด้อ อันนั้นเชื่อกันว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เคยเสด็จมาประทับณที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อพักทอดสมอเรือรบ จึงสร้างสมอเรือจำลองไว้ที่พระตำหนัก ซึ่งหันหน้าออกไปทางทะเลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นอกจากนี้บนเขาธงชัยยังเป็นที่ประดิษฐานของพระมหาเจดีย์เนาะค่ะ ภักดีประกาศ พระมหาเจดีย์เก้ายอด พระปรางจัตุรมุขสูง 3 ชั้นเนาะค่ะพี่น้อง ชาวบ้านกูดร่วมใจสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เท่าที่วิไลอ่าน เท่าที่วิไลทราบ หรือว่าเท่าที่วิไลฮู้ก็ฮู้ส่ำนี้เนาะค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมนะคะ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาธงชัย ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะค่ะ
วิไลบ่ไหวพี่น้องค่ะ วิไลเมื่อยแล้วอีกอย่างหนึ่ง ตอนเช้าวิไลยังไม่ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ วิไลยังบ่ทันได้กินข้าว วิไลหิวน้ำ เพราะว่าข้างบนนี้มันมาฮ้อนๆแล้ว หิวน้ำ มันบ่มีน้ำขาย น้ำมีข้างล่างค่ะ วิไลต้องลงไปข้างล่าง ไปหาน้ำกิน ใจสิขาด <laughs> มันเป็นเมื่อยๆ มันเป็นเหงื่อแตกหลายๆ แล้วมันเป็นแบบโรคผู้เฒ่าถามหาล่ะค่ะ โรคใบทอง เหงื่อแตกออกหลายๆ แบบมันหิวน้ำ ปากเป็นยางแล้วค่ะ ก็เลยให้พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ทางเทิง แล้วเพิ่นสิเดินไปทางด้านหลัง แล้วเพิ่นจะเล่นโดม วิไลจะลงไปข้างล่าง ข้างล่างมันจะมีที่ขายน้ำ ขายเครื่องดื่ม อยู่นี่ไม่มี แค่มาชมสถานที่เนาะค่ะ บ่ไหว สู้บ่ไหว ฮ้อน ขาสั่น เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวนี่ก็บ่ายกว่าแล้วเนาะพี่น้องค่ะบ่าย2บ่าย3แล้วยังไม่ได้กินข้าวแต่ว่า ย้อนพ่อใหญ่ไปคุยกับอัน ฝรั่งอยู่ร้าน อาหารเยอรมันโดนน่ะเลยเกิดอาการหงุดหงิด วันนี้สิย่างจากพี่ไป ซื้อน้ำกิน
ลงมานั่งรอพ่อใหญ่ได้โดนเติบพ่อใหญ่ก็ตามลงมาค่ะเพราะว่าเพิ่นเล่นโรมอันอิ่มหนำสำราญแล้วคือล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็หงุดหงิดเพราะว่าเพิ่นพาวิไลไปนั่งอยู่ร้านอาหารนั่นว่าแต่ว่าบ่ได้ไปนั่งกินดอกค่ะเขาบ่ได้เปิดเขาเปิดยามมื้อแลงนั่งคุยกันเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็เฮ็ดให้วิไลหงุดหงิดแล้วก็อาการวัยทองของวิไลก็ขึ้นวิไลก็สูนให้เลาล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราก็จะเดินทางกลับค่ะแต่ระหว่างการเดินทางเราก็เจอกับคุณครูเนาะค่ะเนาะเป็นคนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเพิ่นก็เป็นคนทางอีสานบ้านเฮาน่ะค่ะเรียนจบครูมาก็เลยได้มาบรรจุที่โรงเรียนรานเนาะค่ะโรงเรียนสำราญก็อยู่ในเขตเลาะๆแถวบ้านกรูดนี่ล่ะค่ะ
คุณครู สำ อ้าวคือได้ย่างมาเนาะบ้านนี้เนาะ
ไปแล้วว่ะ
คือได้ย่างลงมาเลย
ออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยปิดไปแล้วเนี่ยเปิดจังหวะหน่อยนึง
โอ้โอเค เอาจ้า
Go, now! Muss hinten aufnehmen, nimm auf direkt. Direkt, you have to do. Look behind it. Now, andersrum, andersrum. Ja. Ja, ich drive slow. Ja, sie steigt jetzt rein, Gott sei Dank.
เดินลงมาที่มาหารถบัสเพื่อที่จะมารอนักเรียนเนาะค่ะพอดีก็ได้คุยกันแล้วเพิ่นก็เลยโบกโบกก็เลยว่าอ้าวขอขึ้นท้ายรถมานำกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
Ready to go?
Okay, out.
สู่ผู้สุคนเนาะค่ะที่
Links oder rechts?
Link.
เป็นกำลังใจให้วิไลพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บๆจากวิไลและพ่อใหญ่มักค่ะ
You she follow her. Go, let me see one go down, go out.
Das ist jetzt eigentlich die Lehrer, oder?
Yeah. Yeah. You can go again there.
A Teacher! Ah, okay.
Stop. Meet the king again.
Ja.
And come round again. Go inside.
Ah, unser Bus schon, ja?
Come to boot.
Problem.
Have a good day.
You too! You too! <laughs> Das sind schöne Erlebnisse.